สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 29 มกราคม 2567 นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะสีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับสักครู่นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ เช้านี้มีอะไรบ้างเราก็มาชมกันเลยนะครับ ชมกันเลยครับ เด่นนะครับ นิเคอิเช้านี้นะรอบเช้าออก 9:30 นนะครับ 9:30 นนะถูกต้องแล้ว 9:30 นเด่น890นะครับเน้นที่9นะครับลอง8กับ0นะครับส่วน890นี่คู่ของเขาก็จะมีประมาณ2 3 4 5 6นะครับพอเน้นที่3 4 5 6ก็แล้วกันนะครับ8 2 2 8 8 3 3 8 8 4 4 8 8 5 5 8 8 6 6 8นะครับไปกลับนะ9 2 2 9 9 3 3 9 9 4 4 9 9 5 5 9 9 6 6 9นะครับถ้า0มาก็เหมือนกันนะครับ0 2 0 3 0 4 0 5 0 6นะครับส่วนอันนี้คือชุดวินนะ เด่น3 4 5 6 7 8 9นะครับไล่กันมาเลยนะครับส่วนทางนี้ก็คือ รูดกับวิ่งนะครับรูดกับวิ่งเน้นที่9นะครับลอง8นะส่วนใครชอบ0ก็จัดไปนะครับตามนี้เลยนะครับรูดวิ่งเป็นหลักนะครับ นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวเน้นที่ พอเน้นที่4 4 5 6นะ พอเน้นที่4 5 6นะครับนี่นะท้ายๆนะครับ4 5 6นะครับ4 5 6นะครับประมาณนี้นะครับถ้า0มาก็0 4 0 5 0 6นะครับประมาณนี้นะครับพูดง่ายๆก็คือ890คู่กับ4 5 6นะครับเน้นๆนะเน้นๆนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสายเจาะนะสำหรับสายเจาะนะส่วนสายรูดก็ตามนี้นะครับ8กับ9นะครับเป็นหลักนะครับ8กับ9นะครับ เน้นที่9นะครับเน้นที่9รูดวิ่งนะครับตามนี้เลยนะครับ หุ้นนิเคอิเช้านะครับก็มีตามนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับพิจารณาก่อนนำไปใช้ชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็เพื่อความบันเทิงไปนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับพบกันใหม่นะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆได้เฮได้กรีดกันนะครับมันนี่ไหลมาเทมาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับก็คือเงินเงินเงินนั่นแหละครับประมาณนี้ไม่ว่าจะทำกิจการสิ่งใดนะขอให้ร่ำๆรวยๆนะครับค้าขาย ทำงาน เงินเดือนอะไรอย่างนี้ก็ขอให้เพิ่มขึ้นเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ